โรคน้ำในหูไม่เท่ากัน หรือว่าโรคมีเนีย หรือว่าเมเนียนะคะ เผอิญมีคนที่รู้จักมีอาการของโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน เลยลองศึกษาข้อมูลดูเห็นมีประโยชน์ จึงขอแบ่งปันให้ฟังกันนะคะ โรคนี้ก็เกิดจากความผิดปกติของหูชั้นใน ซึ่งจะมีเซลล์ประสาทนะคะที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการทรงตัวแล้วก็การได้ยิน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการเคลื่อนไหวของน้ำในหูนะคะ ขณะที่เราเคลื่อนไหวศีรษะ เขาก็จะไปกระตุ้นเซลล์ประสาทให้ส่งสัญญาณไปยังสมองที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกาย และถ้าหากการดูดซึมของน้ำในหูไม่ดีนะคะ ก็จะส่งผลให้น้ำในหูชั้นในมีปริมาณที่มากขึ้น ทำให้เซลล์ทำงานผิดปกติ ก็จะทำให้เกิดน้ำในหูไม่เท่ากันได้ ซึ่งถ้าเป็นแล้วนะคะ ก็อาจจะพบอาการเหล่านี้ ประสาทหูเสื่อม หูอื้อ ได้ยินไม่ชัด รู้สึกจะแน่นๆในหูเป็นๆหายๆนะคะ อาจถึงขั้นหูหนวกได้ แรกๆก็อาจจะเป็นข้างเดียวก่อน แต่พอนานเข้าก็อาจจะเป็นสองข้าง แล้วก็มีอาการปวดที่หู ปวดที่ศีรษะข้างที่เป็นด้วยนะคะ มีเสียงดังในหู มีอาการเวียนศีรษะคล้ายๆกับบ้านหมุนนะคะ แล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียน เหงื่อออก เป็นๆหายๆ ต้องนอนพักนะคะซึ่งอาการตรงนี้นะคะ อาจพบในคนที่มีอายุระหว่าง สามสิบถึงหกสิบ ปี อาจจะเกิดขึ้นทันทีทันใดนะคะ หรือว่าเป็นทุกวัน หรือว่านานๆครั้งนะคะ วิธีปฏิบัติตัวนะคะ เมื่อมีอาการเวียนศีรษะ ก็ควรจะหยุดทำภารกิจทุกอย่างนะคะ ควรหยุดเดินนะคะ แล้วก็นั่งพัก เพราะว่าการยืนหรือการเดินเนี่ย อาจจะทำให้เราล้มได้ หยุดการขับรถนะคะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ถ้าหากเป็นมากนะคะ ก็มีการแนะนำเอาไว้ว่าควรจะนอนบนพื้นราบ แล้วก็ไม่เคลื่อนไหวนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของศีรษะนะคะ พยายามมองอยู่กับที่นิ่งๆ ให้กินยาที่คุณหมอแนะนำนะคะ สำหรับแก้เวียนศีรษะ พยายามไม่กินอาหารหรือว่าดื่มน้ำมาก เพราะอาจจะทำให้อาเจียนได้ หลีกเลี่ยงการเดินทางโดยเรือนะคะ เพราะจะทำให้มีการเวียนศีรษะมากขึ้น เมื่ออาการเวียนศีรษะเริ่มน้อยลงแล้วนะคะ ก็ให้ค่อยๆลุกขึ้นนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรารู้สึกยังง่วงแล้วก็เพลียอยู่ ก็ให้นอนหลับพักผ่อนไปเลย วิธีการรักษานะคะ กินยาขับปัสสาวะ เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำในหูชั้นในเนี่ยน้อยลง ผู้ที่เป็นอาการตรงนี้อยู่ก็อาจจะดีขึ้น กินยาบรรเทาอาการเวียนศีรษะ คลื่นไส้หรือว่าอาเจียนนะคะ กินยาขยายหลอดเลือด เพื่อช่วยการไหลเวียนของน้ำในหูให้ดีขึ้นเมื่อหายเวียนศีรษะแล้วนะคะ ก็ควรหมั่นมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเพิ่มเลือดไปเลี้ยงยังหูชั้นในนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงพวกชากาแฟ นะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ น้ำอัดลม บุหรี่ ความเครียด เพราะว่าจะไปลดเลือดที่ไปเลี้ยงในหูชั้นในได้ แต่ถ้าเผื่ออาการยังไม่ดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะต้องทำการผ่าตัด เรามาดูวิธีการป้องกันกันนะคะ แม้โรคน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ เมื่อเป็นแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะควบคุมได้ด้วยยา หรือว่าใช้วิธีการปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต โดยการลดปัจจัยกระตุ้นการเกิดโรคนะคะ เช่นเรื่องของการดื่มน้ำอัดลม ชากาแฟ หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แม้กระทั่งอาหารที่มีคาเฟอีนทุกชนิดนะคะ พยายามลดเรื่องของการทานเค็ม จะทำให้น้ำคั่งในร่างกาย และในหูชั้นในมากขึ้น พยายามดูแลสุขภาพนะคะ หมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ทำให้ตัวเองเครียดนะคะ ไม่ทำงานที่หักโหมจนเกินไป มีเวลาพักผ่อน ก็อาจจะช่วยลดปัญหาในการที่จะเกิดโรคน้ำในหูไม่เท่ากันได้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ